สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนนะครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ตรงกับฉบับประจำวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ให้หัวข้อเอาไว้ว่าคำที่หมดความหมายแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ คืออะไร เริ่มต้นเนี่ยหยิบยกเอาคำพูดของครูไพบูลย์แสงเดือนขึ้นมาพูดก่อนนะครับ คำพูดที่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย คนที่เป็นเพื่อนกันมารู้จักกันมาจะรู้ดีว่าผมเนี่ยเป็นคนยังไง แต่ศาลท่านอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องนี้ นี่แหละครับเป็นคำพูดของครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับหลังจากที่ศาลเนี่ยตัดสินจำคุก ในความผิดฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีกระทงละสองปีสี่กระทงรวมจำคุกเท่ากับแปดปีนะครับ พร้อมกับมีการชดใช้ค่าเสียหายอีกจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทโดยไม่รอลงอาญา เอาละครับจะมีใครเป็นกำลังใจกันบ้างเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับแต่ที่รู้คือคดีพรากผู้เยาว์เอาลูกศิษย์เนี่ย มันทำให้วงการเพลงอินดี้ต้องสูญเสียนายห้างคนหนึ่งไปนะครับอย่างที่คุณประจักษ์ชัยไหทองคำเขาได้โพสต์เอาไว้นั่นแหละครับ แต่เอาละครับจะว่าเป็นการสูญเสียไปซะเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่แค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นเองนะครับครูไพบูลย์เนี่ยยังมีสิทธิ์สู้ต่อในชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นฎีกา ซึ่งก็คงจะใช้เวลาอีกนานแล้วครับตอนนี้เลยมีโอกาสมีอิสรภาพที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานของศิลปินในสังกัดจวดจ๊าดมิวสิกออกสู่หูสู่ตาแฟนเพลงตามปกตินะครับ และยังจะได้นอนกอดภรรยากระต่ายพันนิพาซึ่งเคยเป็นอดีตผู้เยาว์ด้วยความรักหวานชื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกำลังใจเนี่ยในฐานะที่เคยได้สัมผัสเคยได้พูดคุยกันมาบ้าง คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ได้ประกาศเปิดตัวลงสมัครสสกทม เขตสะพานสูงและก็เขตประเวศในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมก็เห็นจะต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอนะครับได้เป็นผู้แทนสมความมุ่งหวังและก็ความตั้งใจ ส่วนที่คุณอ๋อมไปให้สัมภาษณ์กับมติชนทีวีบอกว่าตัดสินใจนานมากก่อนจะเข้าสู่การเมืองสนใจการเมืองฝั่งประชาธิปไตยมั่นใจว่าชนะไม่มีคำว่าไม่ชนะไม่มีคำว่าแพ้ เลือกตั้งครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ประเทศเราต้องย่ำอยู่กับที่มานานแล้วโยนทิ้งคำว่ากำลังพัฒนาไปได้เราต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่คุณอ๋อมไปให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้จะขัดใจนะครับ แต่การเลือกตั้งแพ้หรือชนะมันขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงของประชาชน อาจจะพูดไม่มีคำว่าไม่ชนะเพื่อข่มหรือว่าประโลมใจตัวเองเนี่ยพูดได้ครับ แต่ไม่อยากให้มั่นใจเกินไปนะครับอย่าเที่ยวไปทึกทักไปคิดเอาเองว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยแล้วไม่มีคำว่าแพ้เพราะว่าความเป็นจริงประชาชนเขารู้เขาเข้าใจทุกพรรคการเมืองที่เข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ย คุณอ๋อมครับเขาก็เป็นประชาธิปไตยด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเกิดเริ่มต้นเข้าสู่การเมืองโดยที่ไม่ได้รู้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงประชาธิปไตยที่ถูกต้องไม่รู้ความหมายว่าคืออะไรแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้ไปอ่านที่คุณโบณัฐฐามหัฒนาโพสต์เอาไว้เมื่อสักกลางเดือนที่แล้วกันแล้วกัน คุณโบเนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้ครับเธอบอกว่า ทุกวันนี้เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเป็นง่ายมากค่ะ แค่ย้ายพรรคก็ได้เป็นแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นคำพูดที่จริงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยถูกเอามาใช้อย่างมักง่ายจนเกินไป ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยดาราคนไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดลุกขึ้นมาด่ารัฐบาล ก็จะมีคนแห่มาแปะป้ายว่าเป็นประชาธิปไตยให้ละแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดนะคะ พอมาถึงตอนนี้ใครย้ายพรรคก็ถูกแปะฉลากกันไปย้ายเข้าเขาเรียกว่าประชาธิปไตยส่วนย้ายออกเขาเรียกเผด็จการนะคะคนที่สู้มานานๆเนี่ยเขาก็เลยงงๆสิคะกับไอ้คำคำนี้ อยากจะบอกว่าไม่ต้องงงหรอกค่ะมันคือคำที่ใช้กันเปลอะจนหมดความหมายมาตั้งนานแล้วคิดซะว่าเป็นชื่อทีมฟุตบอลก็แล้วกัน นี่แหละครับคุณโบทว่าอย่างนี้ เอาละครับคราวนี้คุณอ๋อมเนี่ยก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการที่ได้ลงสมัครสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าคนในพรรคเขาได้แปะฉลากคำว่าประชาธิปไตยที่หน้าผากให้แล้วตั้งแต่ call out ด่ารัฐบาลโน่นล่ะครับ ฉะนั้นก็อย่าเที่ยวไปคุยอย่าเที่ยวไปเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยเลยนะครับ เพราะมันใช้กันจนเปลอะหมดความหมายกลายเป็นชื่อทีมฟุตบอลไปแล้วนะครับอ้อ ขอถามท้ายนิดหนึ่งกันแล้วกันสรุปแล้วตัดสินใจนานมากใช่ไหมครับ หรือว่าตัดสินใจหรือว่าตกลงกันมานานแล้วที่จะเข้าพรรคเพื่อไทยกันแน่ครับ เพราะว่าเห็นเขาเปิดตัวแถลงข่าวปุ๊บรุ่งเช้าในป้ายหาเสียงรูปคุณอ๋อมนี่ก็ติดพลึบไปทั่วเขตประเวศยันเขตสะพานสูงเลยซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้มีการเตรียมการมานานเนี่ยนะครับทีมงานเห็นจะไม่มีทางทำป้ายแล้วก็ติดได้ไวเช่นนี้หรอกครับที่สำคัญเป็นป้ายที่แทบจะไม่ได้เน้นชื่อพรรคเลยแต่มุ่งขายตัวตนของคุณอ๋อม พูดจริงทำจริงเรียกว่าสวยแบบโดดเด่นคนเดียวเลยนะครับ